มาเทนะ อืม สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งพอไก่สุกแล้วก็เดี๋ยว ไก่สุกสักหน่อยนึง แต่ไก่มันก็สุกแล้ว เพราะว่าไก่ไก่พันธุ์เนี่ย มันสุกง่าย แต่รสชาติไม่รู้ย่ายังไม่ได้ชิม <laughs> รสชาติไม่รู้ อืมพอ เดี๋ยวให้เดือดก่อน รสชาติไม่รู้ <laughs> คนทำคนทำบอกรสชาติไม่รู้ อันนี้อย่าเอาพริกไอ้นี่เอานะพริกชี้ฟ้าเอา จับไม่ได้ เดี๋ยวมันร้อน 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 เดี๋ยวย่าก็จะ อันนี้นะ อืม พอดีเดะเลย <laughs> พอดีเดะเลย ขวดกองเต็มซุ้ม ไม้ ลังแน่ครับ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ยายทิพย์น้องทิพย์น้องทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มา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 กินแกงเขียวหวานขนมจีน นี่นี่นี่ แกงเขียวหวานไก่ขนมจีน เข้มข้นเข้มข้น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวให้เดือดสักหน่อย เพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่เดือดอ่ะ เดี๋ยวมะเขือมันจะดำเนาะ
ที่ใส่ด้วยกันนะ
อืม ใส่รวมไปเลย ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณข้าวแช่ ขอบคุณน้องหมื่น ขอบคุณน้องทิพย์ ขอบคุณพี่ระวี ขอบคุณคุณกิตนานะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอก ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บย่าก็จะลงแล้วค่ะ สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บนึง ช่วงนี้มันไม่ค่อยดัน เดี๋ยวจะไปเอาปลาทู เมื่อเช้าย่าก็ทอดปลาทูไปแล้วนะ เมื่อเช้าย่าทอดพี่ปลาทูไปแล้วสองตัวใหญ่ๆนะน้องหมื่น <laughs> ทอดกินน้ำพริกกะปิไปแล้ว ให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง ไหนใบ โหระพากับอันนี้ ก็จะมีใบโหระพาแล้วก็ อะไรนะ ใบมะกรูด <laughs> ล้างแล้วแล้วก็เลยเอาไปให้ปู่เขาเด็ดให้ <laughs> ทอด เมื่อเช้าย่าทอดไปแล้วตัวเบลเลอร์เลย อยากให้ดันดีนะ ดันมาวิ่งมาแป๊บแป๊บไปเงี้ยวแล้ว <laughs> ย่าก็เลยทอดตัวเบลเลอร์เลยทอดตัวใหญ่ๆเลย ทอดตัวใหญ่ๆให้สะใจไปเลยน้องมือ